สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะในช่อง Fuji Channel นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีอะไรมาให้ดูนะครับผมที่แปลกประหลาดมากนะครับ เกิดจากในบ้านเรานะครับ แต่ว่า ต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ว่าจะให้ทำยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับผม
พอแล้วไม่กินไม่กินเปรี้ยวเปรี้ยว
ก็ ถ้าลงคลิปนี้ไปก็ถ้า พ่อแม่ท่านใดรู้ก็ช่วยมันบอกด้วยนะครับ ผมว่าให้เอาไว้หรือไม่ให้เอาไว้ ให้ดูนะครับผม ก็คือ ต้นโพนะครับ นี่ครับ ท่านใดรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ ผมว่าให้เอาไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ อันนี้มันจะเป็น เป็นกิ่งนะครับ เป็นกิ่งของต้นนะครับ ก็
สิบล้อมาเข้าบ้านเลยสา
ตั้งแต่พ่อใหญ่นะครับ ผม ยังไม่ได้ตกมันนะครับ แล้วก็ เป็นท้องอืดตั้งแต่นานแล้วนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ มันยังเกิดอีกนะครับ แต่ที่เราสงสัยมากที่สุดนะครับ ก็คือ ต้นโพนี่นะครับ นี่นะตอนที่เราไปตัดมาใหม่ๆนะครับ มันหักครึ่งกันอย่างนี้ครับ รอยแตกนะครับ ช้างมันแทะกินหมดแล้วครับ ยังจนคุณแม่เอามาทำเป็นเสาอันนี้ครับนี่ เป็นเสาแสลมนะครับครอบต้นไม้นะครับ <coughs> แล้วก็ เอามาขุดหลุมแล้วก็เอาใส่ไว้เป็นเสานะครับ แล้วก็ รดน้ำต้นไม้นะครับ เรื่อยๆนะครับ จนเกิดเองครับผม
เฮ้ย
แต่ว่า
มานี่
ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนนะครับ บอกว่าไม่ให้เอาไว้นะครับ โอ้โห ดูครับดูภาษาครับ เอาละครับตอนนี้ เอาละครับ เริ่มออกแอกออกแอกแล้วครับ เอานิ่งไปสักพัก ยาวอีก <coughs> ไปหา เดินเล่นหน่อยดีกว่ากล่อง นี่นะครับช่วยมันบอกด้วยนะครับว่าให้เอาไว้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนนะครับ บอกว่าไม่ให้เอาไว้นะครับ แต่ว่าเราก็ลองถามหมอทำดูนะครับ ผมมาเป่าแม่ทองวันจันทร์เมื่อกี้นะครับ ก็ลองถามดู เขาก็บอกว่าให้เอาไว้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องลองถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ ถามหลายๆท่านดูนะครับ ว่าให้เอาไว้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ บางคนก็บอกให้เอาไว้บางคนก็บอกไม่ให้เอาไว้ครับ สับสนมาเลย
แบบเซ่
อยู่ก็เกิดขึ้นเองเลยครับ ไปพี่ฟิล์มไปแล้ว วันนี้ก็ ฟ้าเริ่มครึ้มๆมาอีกแล้วครับผม ดูเหมือนกับว่าฝนน่าจะตกอีกนะครับ ฟิล์มไปหาดูพ่อเสกหน่อยไปดูห่างๆเพราะว่า พ่อเสกไม่ได้มาอยู่นี่โอ้ เป็นเดือนสองเดือนแล้วมั้ง นานแล้วครับผม ก็นอนอยู่นี่บ้างไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าไม่มีช้างอยู่นะครับ ก็คิดถึงพ่อเสกจะแย่เลยครับ วันนี้พ่อเสกก็มานะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อเสกอีกแล้ว ก็ ไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่าพ่อเสกนี่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้ว <coughs> ผมนี่ตอนคุณตายไม่เอาไปนี่ช่วงรอบที่แล้วนี่กำลังจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับพ่อเสกได้ดีเลยครับ ผมเพิ่งหัดเก็บขี้คนเดียวเพิ่ง เข้าคนเดียวเองได้เลยนะครับคุณตาไปก่อนครับ รอบนี้ผมต้องมาสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่แล้วครับนี่ โอ้โห ผมกำลังจะไปได้ดีเลยกับพ่อเสกนี่ กำลังเข้ากันได้เลยครับ ก็ผมก็นอนเฝ้าทุกวัน ให้น้ำให้หญ้าให้ ทุกอย่างกินทุกวันนะครับผมก็เข้าเก็บมูลเข้าเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ก่อนคุณตาจะมานะครับ
สามานี่สา
ทุกวันทุกวันนะครับ
มานี่ลูก
แต่ว่าคุณตาเอาไปก่อนนะครับผมเพิ่งเข้าได้ประมาณ 2-3 วันนะครับแต่ว่าทุกวันก็ โยนหญ้าโยนอะไรให้กินทุกวันนะครับ กำลังจะไปได้ดีนะครับ แต่ว่าคุณตาก็เอาไปแห่งานนะครับก็เลยไม่ได้อยู่นะครับเป็นเดือน2 เดือนนะครับ นี่ครับ พ่อเสก โอ้โห มาอยู่นี่ก็ จะได้กินหญ้าจะได้กินสับปะรด <coughs> ก็รอบที่แล้วนะครับผมก็ เข้าเก็บมูล แล้วก็อะไร ให้น้ำให้หญ้า ทุกครั้งนะครับ ผมก็กำลังเข้าเก็บมูลได้ 2-3 รอบ 2-3 ครั้งนี่นะครับ คุณตาไปก่อนนะครับ เข้าคนเดียวนะครับไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะครับ คุณตาก็ไม่อยู่นะครับพ่อก็ไม่อยู่นะครับแม่ก็ไม่อยู่ โรงเรียนก็ไม่อยู่นะครับผมเข้าคนเดียวนะครับ ผม
ดามานี่ดา
ก็ แบบ อยู่กับพ่อเสก โอ้นานเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ก่อนตกมันรอบที่แล้วนู่นผมก็อยู่โยนหญ้าโยนน้ำโยนอะไรให้กินทุกวันนะครับ กับพ่อเสกนะครับ โยนน้ำโยนหญ้าให้กินนะครับ <coughs> เดี๋ยวต้องมา ดูแลพ่อเสกต่อนะครับผม <coughs> เพราะว่าคุณตาก็เริ่ม อายุเยอะแล้วนะครับ <coughs> เริ่มไปไม่ไหวแล้วครับ ผมต้อง ดูแลพ่อเสกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคุณตาแก่ไปจะไม่มีใครสอนผมเข้าพ่อเสกอีกครับ ต้องดูไว้นะครับ <coughs> ผมก็อยู่กับพ่อเสกมานานแล้วนะครับก็เลย กล้าเข้าเก็บมูลเก็บอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝนน่าจะ ตกหรือเปล่านี่เมื่อกี้เห็นลินโดนมือนิดนึง กลับบ้านก่อนดีกว่าฟิล์มปะ <coughs> กลัวฝนตกก่อนเดี๋ยวเอาไม่ทัน ตอนนี้ก็คุณตากลับบ้านแล้วนะครับผม ก็คุณตาเพิ่งเอามาวันแรกนะครับพ่อเสก ผมก็ อยู่นี่นะครับผมอยู่ที่บ้านนี้นะครับนอนที่บ้านนี้นะครับ <coughs> เพิ่งไม่ได้นอนประมาณ2 วันนะครับเพราะว่า เป็นไข้นะครับก็เลยไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณตาก็ช้างมาพอดีนะก็ เลยจะมานอนเฝ้าให้นะครับ ผมได้เสมออยู่แล้วครับผมถึงร่างกายไม่เต็มร้อยแต่ว่านอนเฝ้าได้เสมอครับ อันนี้ก็สีมงคลนะครับ เอาออกเดินนะครับผมช่วงเย็นนะครับ <coughs> โอ้ ควานไหวไหมครับผมเปลี่ยนควานไหมครับผม โอ้ไหวไหมครับนี่ รู้สึกว่า เริ่มอายุเยอะเหมือนกันนะครับนี่ควาน <laughs> ฟิล์มไปเข้าบ้านตรงนี้เลย รถเริ่มมาแล้วช่วงเย็น คนก็เพิ่งตัดหญ้าตัดอะไรมากันนะครับควานช้างนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็กำลัง ฝึกเข้าช้างทุกเชือกนะครับผมนี่
มามา
สีมงคลก็ ผมก็กำลังจะสร้างปฏิสัมพันธ์กันนะครับกำลังจะ โยนหญ้าโยนน้ำให้กินนะครับทุกๆวันนะครับให้เขารักเรานะครับผมก็จะ เริ่มเข้าเก็บมูลเข้าเก็บอะไรแล้วก็จะได้ จับได้ทุกเชือกนะครับ ทุกอย่างนะครับผมต้องเอาให้หมดครับ ผมจะ จับทุกตัวเลยครับผม ควานฟูจิ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมต้อง ไปหาโยนน้ำโยนหญ้าให้พ่อเสกกินต่อนะครับ เพราะว่า <coughs> จะได้เก็บมูลนะครับ แล้วก็จะเก็บมูลพายงามต่อนะครับผมยังไม่ได้เก็บนะครับเย็นแล้วครับ
เฮ้ยสา
<coughs> ไปสุพรรษา สุพรรษาก็พี่ฟิล์มดูครับผม <laughs> ควานสาว <coughs> ยักษ์น้อยก็ ยิ่งโตก็เริ่มหยุดมึนแล้วครับผมเริ่มหยุดดื้อแล้ว เพราะว่ายิ่งโตยิ่งเก่งนะครับไอ้นี่ยิ่งโตยิ่งเก่งนะครับ เฮ้ย ไหน <coughs> ทักทาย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  ทักทาย ยิ่งโตยิ่งเก่งนะครับเขานี่ รอด้วยนะครับเจ้ายักษ์นี่ รอขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ไปสีดอได้แต่ผมรอนะครับเอ้า ต้นอ้อก็เริ่มเป็นสาวแล้วครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะก่อนที่จะปิดคลิปนะครับมาดู พี่ฟิล์มนะครับ <coughs> ใส่มัดโซ่ช้างเองนะครับผม โอ้โหมาดูว่าจะมัดได้หรือเปล่าครับ โอ้โหเฮ้ยมัดได้เฉยเลย วันนี้พี่ฟิล์มมัดโซ่ช้างเองได้ครับวันนี้ ปกตินี่ เวลาถ่ายคลิปเอาสุพรรษาออกนี่ต้อง กี้บาม พ่อมามัดโซ่ช้างให้หน่อย วันนี้มัดเองเลยครับไหนมัดดีเอง รวมเกินไป
ยัง
โอ้ไม่รวมหรอกพอดี <coughs> อ่ะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Fuji Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับผม แบบ จับช้างเชือกนั้นเชือกนี้เรื่อยๆนะครับถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะครับแต่ถ้า บางครั้งถ้าหายไปนานหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางทีก็ไม่ค่อยสบายก็ไปแห่ไปอะไรอย่างนี้นะครับก็ ไม่ว่างถ่ายนะครับถ่ายให้แต่คุณพ่อนะครับไม่ว่างนะครับ ก็ไปรับชมที่ช่องคุณพ่อได้นะครับถ้าช่องผม หายไปนานอะไรอย่างนี้นะครับรับชมที่ช่องคุณพ่อได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ